สวัสดีทุกท่านที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยกันนะครับพบกับผมบูม ULKA แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ ULKA-07S ครับ ตัวเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ ULKA-07S นะครับประกอบไปด้วย 5 เมนูพื้นฐานด้วยกันนะครับ 1. เอสเปรสโซ่ 2. อเมริกาโน่ 3. น้ำร้อน 4. เมนูชงด้วยผงครับ และ 5. เมนู steam นมแบบ manual นะครับผม เรามาดูที่จุดแรกกันดีกว่าครับก็คือจุดของหน้าจอของตัวเครื่องนะครับแถบด้านบนสุดนะครับจะเป็นจุดที่แสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับจุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่แสดงสถานะของน้ำนะครับถ้าหากน้ำหมดแล้วไฟสีแดงจะขึ้นบริเวณนี้นะครับผมจุดที่2นะครับจะเป็นจุดแสดงสถานะของบล็อกชงนะครับถ้าตัวเครื่องไม่มีบล็อกชงข้างในหรือใส่บล็อกชงไม่สนิทนะครับจะแสดงขึ้นตรงนี้นะครับจุดที่3นะครับจะเป็นจุดของกล่องทิ้งกากกาแฟนะครับหากไม่ได้ใส่กล่องหรือตัว กากกาแฟเต็มแล้วนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นไฟสีแดงขึ้นมานะครับจุดที่4นะครับจะเป็นประตูด้านข้างนะครับผมถ้าเกิดว่าปิดประตูไม่สนิท หรือประตูชำรุดนะครับไฟสีแดงตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ จุดสุดท้ายนะครับจะเป็นจุดทูบปลั๊กนะครับผมจุดนี้จะเป็นเรื่องของการลำเลียงน้ำภายในตัวเครื่องนะครับหากมีข้อผิดพลาดตรงไหน ที่น้ำจะไหลไปเป็นกาแฟนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะแสดงขึ้นมาให้ดูนะครับผม ถัดมาที่แถบที่3ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟแสดงสถานะของการทำงานนะครับเวลาที่เราทำกาแฟนะครับไฟแสดงสถานะตรงนี้ก็จะวิ่งวนไปแบบนี้นะครับผม และด้านล่างสุดนะครับจะมี3ไอคอนนะครับอันแรกก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องอันที่2นะครับจะเป็นจุดแสดงสถานะของเมล็ดกาแฟนะครับเมื่อไหร่ที่กาแฟในตัวเครื่องหมดนะครับไฟตรงนี้ก็จะกระพริบครับผม และจุดที่3นะครับจะเป็นอุณหภูมิของน้ำนะครับทั้ง3จุดที่ผมกล่าวมาเราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณของผงกาแฟนะครับหรืออุณหภูมิของน้ำกาแฟนะครับเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้หมดเลยครับผมถัดมาที่ด้านล่างกันบ้างครับเครื่องอัตโนมัติ 07S นะครับประกอบไปด้วย4หัวนะครับ2หัวจ่ายกาแฟ1หัวน้ำร้อนและก็1หัว steam นมนะครับผม และด้านล่างสุดนะครับเขาจะมีเป็นถาดรองน้ำทิ้งนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำทิ้งด้านล่างเต็มแล้วนะครับเขาจะมีลูกลอยสีแดงแสดงสถานะตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ลูกลอยตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับนั่นแสดงว่าน้ำในถาดน้ำทิ้งข้างหน้าเนี่ยเต็มแล้วท่านสามารถนำออกไปแล้วก็เอาไปเททิ้งแล้วกลับมาใส่ใหม่ได้เลยครับผมมาในส่วนของด้านบนนะครับตรงช่องแรกจุดนี้นะครับจะเป็นจุดอุ่นแก้วนะครับสามารถนำแก้วนะครับมาตั้งเพื่อพักอุ่นตรงนี้ได้ครับผม และถัดไปในบริเวณช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องใส่เมล็ดกาแฟนะครับตัวเครื่องนี้เองสามารถใส่เมล็ดกาแฟได้สูงสุด250 กรัมนะครับและยังมีช่องใส่ผงกาแฟและผงชาในจุดนี้อีกด้วยรวมทั้งยังสามารถปรับความละเอียดและความหยาบของเมล็ดกาแฟได้ครับ ถัดมาที่ด้านหลังสุดนะครับจะเป็นจุดใส่กล่องน้ำนะครับผมตัวเครื่องนี้สามารถบรรจุน้ำได้สูงสุดถึง 1.8 ลิตรด้วยกันครับและภายในห้องเครื่องของตัวเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ 07S นะครับเขาจะประกอบไปด้วยตัวบล็อกชงกาแฟนะครับที่คอยทำหน้าที่ทำกาแฟและทิ้งกากกาแฟลงในกล่องทิ้งกากกาแฟครับผมในส่วนของการทำความสะอาดของตัวเครื่องนะครับจะประกอบไปด้วย3 step ด้วยกันนะครับ step ที่ 1 ก็คือการล้างแบบรายวันนะครับ step ที่ 2 คือการล้างทุกๆ 2 เดือนนะครับและ step ที่3นะครับการดูแลรักษาเมื่อใช้เครื่องไปเป็นระยะเวลา 1 ปีขึ้นไปครับผม step ที่ 1 กันก่อนนะครับเป็นการล้างแบบรายวันนะครับเมื่อมีการใช้งานนะครับของเครื่องชงกาแฟไปแล้วครบ 1 วันนะครับเช่นตอนเช้าเราเปิดมาทำกาแฟและตอนเย็นเราต้องการจะปิดเครื่องนะครับเราสามารถนำวัสดุภายในเนี่ยครับอุปกรณ์ภายในเนี่ยครับนำออกมาล้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกชงสีน้ำตาลนะครับและกล่องใส่กากกาแฟนะครับทั้ง2ตัวนี้เราสามารถนำไปล้างในซิงค์นะครับแล้วก็หาเป็นฟองน้ำนะครับสามารถมาเช็ดถูตามซอกได้หมดเลยครับผมวิธีนี้จะเป็นวิธีแบบล้างแบบรายวันนะครับ step ที่2นะครับจะเป็นการล้างตะกันนะครับทุกๆ 2 เดือนนะครับ ทางร้านจะมีผงล้างตะกัน ULKA 87 นะครับสำหรับการล้างตะกันภายในระบบท่อของตัวเครื่องนะครับเมื่อมีการใช้เครื่องชงกาแฟเป็นระยะเวลา 1-2 เดือนเป็นต้นไปนะครับภายในระบบท่อเนี่ยครับจะมีน้ำที่ไหลผ่านตลอดเวลานะครับเมื่อทำกาแฟและภายในน้ำเองเนี่ยครับเขาจะมีแคลเซียมนะครับเมื่อใช้เป็นเวลานานนะครับจะมีคราบตะกันมีคราบดินปูนนะครับเกิดภายในระบบท่อส่งน้ำนะครับอาจจะไปเกาะที่ปั๊มดูดน้ำได้นะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับและถนอมตัวเครื่องให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับทางเราจึงได้ออกแบบตัวผงล้างตะกันนะครับ ULKA 87 นะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่อันตรายทานได้นะครับผมและเป็น food grade ครับตัวนี้จะช่วยขจัดคราบหินปูนและคราบตะกันต่างๆภายในระบบท่อนะครับของตัวเครื่องนะครับรับรองครับว่าจะช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องของท่านให้ยาวนานยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ step ที่3นะครับวิธีการดูแลรักษาเมื่อใช้เครื่องไปแล้ว1ปีขึ้นไปนะครับผมทางร้านจะแนะนำให้ท่านนะครับส่งเครื่องมาเพื่อตรวจเช็คระบบภายในต่างๆนะครับและทำการสปาของตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะทำให้เครื่องเนี่ยครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับผมในส่วนของการรับประกันกันนะครับ ตัวเครื่องรับประกันเมนบอร์ด 3 ปี และรับประกันความผิดพลาดจากโรงงาน 1 ปีครับผมในจุดนี้นะครับไม่รวมความเสียหายจากผู้ใช้งาน เกิดอุบัติเหตุ ไม่ปฏิบัติตามคู่มือใช้งานผิดประเภทนะครับถือว่าจุดนี้จะนอกเหนือการรับประกันครับผมในส่วนของบริการหลังการขายนะครับหากเครื่องมีปัญหานะครับทางร้านจะวิดีโอคอลเข้าไปช่วยแก้ปัญหานะครับหากไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับทางร้านจะแนะนำให้ท่านเนี่ยครับนำเครื่องลงในกล่องนะครับและแพ็คให้ขนส่งใกล้บ้านนะครับเข้ามารับสินค้าและนำมาส่งที่ศูนย์บริการULKAได้เลยครับหรือท่านสามารถนำเครื่องมาส่งด้วยตนเองก็ได้ครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในสินค้าของเราเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ 07S นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada Line Facebook ได้เลยครับผม และสำหรับการรีวิววันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ